เป็นอะไรกันมากไหมครับ คนนี้ก็แท่งทอง คนนั้นก็แท่งทอง แท่งทอง แท่งทองกันทั้งคืนเลย
แท่งทอง เลือกเอา
เลือก
เจ๊ พวกเจ๊แต่งชุดสวยดีนะคะ ร่างจริงนะพวกมึงอะ แต่งตัวไม่ดูสังขารตัวเองเลย นี่ กูจะบอกให้นะ ผู้ชายคนนี้ กูขอได้ไหม
เออ กูยอมมึง เดี๋ยวกูโทรไปปรึกษาโอนามิก่อนก็ได้
โทรเลย
ยัง แท่งทอง อยากกินอะไรเต็มคำเต็มคำไหมคะ
เจ๊มดดำเพื่อนไปแล้วรออะไรเหรอคะ
ฉัน ฉันยังไม่ได้กินแท่งทองเลยอ่ะ
กินตีนกูไหมล่ะ
รับกระไดแผนเค้กวันนี้คือชุดมันไม่พร้อมอ่ะมันไม่เหมือนกับคนไส้ถูพีชไส้พันนีแล้วรับรองเลยไอ้ยาชาดอุบาทจริงๆเลยนี่ไม่น่าเชื่อเลยคนหุ่นเปลี่ยนเป็นมาไส้พันนีได้นะเฮ้ยยุมันพี่ไต่โอ้งัน <laughs> จาดอรอคนไม่บาดหลวงไม่วัดจริงๆไม่มีทางไส้ได้ไม่พันเนียน
เจพูดมาแปลว่าอะไรอะคะ
คือบอกว่าใส่ชุดทูพีชแล้วสวยมาก
ตอแหล กูควังหนูเหลืองนะ
รู้ชิมิ
จัดเปรต
เป็นไงบ้างเจ็บไหมวะ
เจ็บ
เจ็บมากกว่ากูไหม
เจ็บมาก
เจ็บมากไปเราสามคนไปนองน้ำตาคอเบ้ากันเถอะ สังสีพี่น้องตระกูลหยาง
ที่หลังเธอจะใส่ชุดแบบนี้ไม่ให้คนอื่นเห็นอีกนะ เราไม่ชอบ เดี๋ยวเราจะหาเสื้อคลุมให้หรอก ไป
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง